สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนเนาะ หลังจากที่ตลาดได้ปิดลงแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นใน time frame week นะครับ เพราะ time frame week ได้จบลงแล้วเนาะอ่าแท่ง week ได้จบลงแล้วนะครับ time frame week นะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนาะมันได้มีการยกตัวทำ all time high ใช่ไหมครับ ที่ สามศูนย์แปดหกจุดเก้าศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ จากนั้นก็ปิดแท่งเทียนเกือบเต็มแท่ง ยังไม่ได้มีการกดตัวลงเคลียร์ใช่ไหมครับ จากนั้นเปิดแท่งใหม่มาเนี่ย มันได้มีการดันทำ all time high ไปอีกประมาณเนี่ย อีกประมาณเห็นไหมเกือบหมื่นจุด จากแท่งเปิดตรงนี้ถูกไหมครับ ยกตัวขึ้นไปทำ high ที่ สามหนึ่งหกเจ็ดจุดเจ็ดสี่ศูนย์ จากนั้นเมื่อวานได้มีการดึงไส้กลับแบบหมดแท่งถูกไหมครับ ทุบลงมาต่อหมดแท่ง จริง ๆ แล้วมันดึงไส้กลับตั้งแต่วันพฤหัสแล้วถูกไหมครับ ดึงไส้กลับหมดแท่งเนี่ย แล้วก็กดตัวลงมาเล็กน้อยถูกไหมแล้วก็เหมือนพยายามที่จะสร้าง price action กลับตัวใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นมีการดึงไส้กลับขึ้นไปใหม่ถูกไหมกดตัวลงมาก่อน แต่ยังไม่ถึงนี่ใช่ไหมมันถึงแค่รับประมาณนี้ถูกไหมครับประมาณหมื่นจุดอะจากข้างบนมาถึงข้างล่างประมาณหมื่นจุดก็คือรับนี้ แล้วรับเนี้ยที่มันที่มันมาถึงก็คือมันเหมือนมาเคลียร์ไส้นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จากนั้นก็ดึงไส้กลับขึ้นไปใหม่ ไปเป็น doji แล้วเมื่อวานได้มีการทุบลงต่อ จนท้ายที่สุดแล้วกดตัวลงมาชนรับของมันเอง แล้วก็กดตัวลงมาชนรับ day อีกรับหนึ่งที่ที่เคยตีทิ้งไว้ใช่ไหมครับ กดตัวลงมาชนรับของมันเองแล้วรับ day แล้วกดตัวลงมาเสร็จ กดตัวลงมาชนรับก็ผ่านนะครับ แล้วก็ชนรับ day ก็ผ่านมาเล็กน้อย สุดท้ายดึงไส้กลับ ดึงไส้กลับไปปิดแท่งเทียนอยู่เหนือ แนวรับ ซึ่งก็เป็นการชนแนวรับไม่สำเร็จถูกไหมครับในใน time frame week แต่ที่แน่ๆ time frame week ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์ดี เพราะถ้าจะให้สมบูรณ์และแข็งแรง แท่งหน้าอาทิตย์หน้าต้องมีการยกตัวขึ้นทำไส้นะครับ แท่งหน้านะสำหรับ week นะยกตัวขึ้นทำไส้ถึงไส้นี้ถูกไหมหรืออาจจะยกตัวขึ้นไปอีกนะครับเคลียร์เคลียร์ sell เพิ่ม ยกตัวขึ้นไปทำไส้จากนั้นกดตัวลงมาชนรับอีกรอบหนึ่งล่อ buy ใช่ไหมเพราะเมื่อวานมีการล่อ buy ทิ้งไว้แล้วแล้วก็ดึงไส้กลับ เพราะฉะนั้นพอมันล่อ buy แล้วดึงไส้กลับเนี่ยทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นคือมันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นนะครับ กดตัวลงมาล่อ buy เพิ่มแล้วก็เคลียร์ลงมา ในสัปดาห์หน้านะ ถ้ามันต้องต้องการที่จะขึ้นนะ เพราะอย่าลืมว่า week อะตอนนี้ได้มีการสร้าง price action กลับตัวแล้ว ซึ่ง price action กลับตัวตรงนี้คืออะไรครับ มันคือแนวต้านสำคัญ แล้วสำคัญแค่ไหนสำคัญมากครับ เพราะว่าผมเคยบอกอยู่ว่าแนวต้านจุดกลับตัวใน time frame เอช โฟร์ แล้ว day ถือว่าสำคัญมากแล้วใช่ไหม แล้วถ้าแนวต้านแนวรับแนวต้านจุดกลับตัวสร้างใน time frame week กับมันล่ะ อันเนี้ยก็จะยิ่งเป็นแนวต้านแนวรับแนวรับแนวต้านสำคัญมากๆ เพราะอะไร การสร้างจุดกลับตัวใน time frame ใหญ่อะ มันเป็นไปได้ทั้งเป็นจุดกลับตัวของการปรับฐานราคา แล้วก็เป็นจุดกลับตัวที่เป็นต้นเทรนด์ถูกไหมก็อย่างเช่นตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันลงเรื่อยๆมันไม่กลับขึ้นมาตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดกลับตัวที่เป็น แนวต้านใหญ่ ถูกไหม แล้วตรงนี้เป็นจุดกลับตัวอะไรเป็นจุดกลับตัวการปรับฐานราคาสูงขึ้นซึ่งก็เป็นแนวต้านสำแนวรับสำคัญถูกไหมตรงนี้เป็นแนวต้าน แต่สุดท้ายแล้วเวลามันชนอ่ะมันชนล่อล่ออะไรครับล่อ sell ล่อ sell ปุ๊บมันก็ต้องเบรก แล้วถ้ามันมีการสร้าง แนวรับ เพื่อปรับฐานราคาใน time frame ใหญ่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับที่เป็นฐานสำคัญซึ่งเป็นฐานเป็นการปรับฐานราคาใหม่ซึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแรงมากๆถูกไหม ถ้ามันชนถ้ามันไม่ต้องไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนเทรนด์มันจะต้องกดตัวลงมาเนี่ยชนมาทุกรับแต่ต้องไม่ชนรับนี้ถ้ามันยังไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนเทรนด์ก็คือถ้ามันจะเคลียร์ volume ฝั่ง buy หนักๆมันก็ต้องกดตัวลงมาล่อ buy ล่อ buy จนเกือบมาถึงรับนี้แต่ต้องไม่ชนรับนี้เพราะรับนี้มันก็เป็นเหมือนต้นเทรนด์ ซึ่งเป็นการปรับฐานราคาใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ต้นเทรนด์เพราะอะไรครับมันขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วตรงนี้มันไม่ใช่ต้นเทรนด์ แต่แค่มันเป็นราคาที่เอาไว้ใช้ปรับฐานราคาให้มันสูงขึ้นให้มันแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นตรงจุดพวกนี้มันจะเป็นแนวรับที่สำคัญมากๆแล้วแนวต้านถ้าสร้างใน time frame ใหญ่ก็สำคัญมากๆเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเทรนด์มันจะเปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ แนวต้านจุดกลับตัวนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่เป็นก็อย่างที่บอกต้นเทรนด์ถูกไหมซึ่งต้นเทรนด์เนี่ยถ้าใครได้แนวถ้าใครได้ไม้ sell จากเหนือต้นเทรนด์เนี่ย ได้ไม้ sell จากเหนือแนวต้านเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นไม้ sell ที่แข็งแรงยิ่งถ้าเกิดว่าอาทิตย์หน้ามีการยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เพิ่ม แล้วทุบลงต่อเลยเนี่ย อันนี้คุณจะได้ไม้ sell ที่มีคุณภาพแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไม้ sell จากตอนที่มันยกตัวขึ้นไปหนักๆยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านคุณก็แค่ sell อันนี้ไม่ไม่ผิดและไม่ติดอะไรด้วยถูกไหม เพราะจริงๆแล้วเราเล่นตาม price action ถ้าเรารู้เราเล่นได้ แต่เนื่องแต่ตอนนี้มันได้มีการ เมื่อวานมันได้มีการล่อ buy เพิ่มที่แนวรับของมันเองแล้วก็แนวรับ day เพิ่มแล้วใช่ไหม แล้วเนื่องจากว่ามันล่อ buy ไว้แล้วเนี่ยเรามองว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงต่อเพราะว่ามันไม่ได้ล่อ buy แล้วลากลงมาเคลียร์ ถูกไหมครับ มันไม่ได้ล่อ buy เสร็จแล้วมันลากลงมาเคลียร์เพราะฉะนั้น พอมันล่อ buy แล้วมันยังไม่ได้เคลียร์ buy แล้วมันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเพื่อเคลียร์ buy อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันมีสิทธิ์ที่เปิดแท่งใหม่อาทิตย์หน้า ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แต่ไม่ถึงแนวต้านแล้วดึงไส้กลับกดตัวลงต่อก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นไปเลยใช่ไหมมันจะไปชนต้านเพื่อล่อ sell มันจะต้องทำไง อ่าอย่างที่ผมผมได้ทำไว้ในหลายหลายคลิปถ้ามันต้องการที่จะยกตัวขึ้นชนต้านล่อ sell ไปเนี่ยมันจะต้องทำไง มันจะต้องมีการกดตัวลงมา ถูกไหมกดตัวลงมาล่อ buy อีกรอบนึงแล้วก็ทุบลงมาใช่ไหมครับเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง buy เสร็จปุ๊บพอมันเคลียร์ volume ฝั่ง buy อ่ะแล้วไม่มีคนถือไม้ buy มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไปใหม่อีกรอบ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นเราถึงต้องดูดู พฤติกรรมทุกครั้งที่มันมาชนรับชนต้านเราจะได้รู้ว่ามันชนแบบไหน พอเรารู้ว่ามันชนแบบไหนเราจะได้รู้ว่ามันจะเป็นมันจะเป็นยังไงมันจะชนแล้วมันจะไปต่อมันจะชนแล้วมันจะดึงกลับ นะครับ ถ้ามันมีการกดตัวลงมาล่อ buy อย่างเงี้ยเห็นไหมล่อ buy แล้วก็ดึงไส้กลับ แปลว่าตอนนี้ยังมีคนถือไม้ buy อยู่ถูกไหม อ่าพอมีคนถือไม้ buy อยู่เราบ่งบอกได้เลยว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเพื่อมาเคลียร์แต่อาจจะยกตัวขึ้นให้คน buy อ่าได้ใจก่อนก็ได้อ่ะมองว่ายกตัวขึ้นให้คน buy ได้ใจ แล้วก็เคลียร์ volume ฝั่ง sell ที่ follow sell มาถูกไหม จากนั้นก็อาจจะอาจจะทุบต่อในอาทิตย์หน้า อันนี้ก็คือเราคาดการไว้ก่อน แต่ถ้ามันจะต้องการที่จะขึ้นไป ขึ้นไปล่อ sell แล้วไปต่อเนี่ยแล้วเบรกไปทำ all time high อีกรอบนึงอ่ะมันก็จะต้องมีการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy ถึงไส้นี้ก็ได้ถูกไหมเคลียร์ก่อนแต่ไม่ถึงรับ หรือชนรับแต่ไม่แต่ถึงแล้วก็ถึงไส้นี้แต่ไม่ถึงรับนี้ ถูกไหมครับ จากนั้นค่อยดึงไส้กลับหรือสร้าง price action กลับตัว ซึ่งเป็นการปรับฐานราคาแบบนี้เห็นไหมอาจจะมาสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ในแถวๆนี้เป็นการปรับฐานราคาคล้ายๆอย่างนี้ แล้วก็ยกตัวขึ้นไปใหม่ก็ได้ แล้วค่อยไปล่อ sell ทีละต้านทีละต้าน ถูกไหม เพราะฉะนั้นที่ที่เราบอกได้ตอนนี้ก็คือ week ได้สร้าง ได้สร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จแล้ว สร้างแนวต้านทิ้งไว้แล้วเอาไว้ล่อ sell แต่จะล่อไหมไม่รู้ เพราะฉะนั้นจะล่อไหมเราต้องดูที่ที่การ วิ่งของมันว่ามันจะวิ่งยังไงในอาทิตย์หน้าถูกไหมอาทิตย์ถัดไป ถูกไหมถ้าอาทิตย์หน้าไม่ขึ้นไปล่อ sell อาทิตย์ถัดไปล่ะถูกไหมแล้วถ้ามันชนรับชนสำเร็จไหมไล่ลงมาไหมถ้าอาทิตย์หน้ามีการกดตัวลงมาชนรับนี้อีกรอบแล้วแล้วชนสำเร็จแล้วไม่แล้วไม่ดึงไส้กลับ อันนี้เราก็ต้องมองว่าอ่ามันอาจจะเป็นเป็นขาลง อย่างน้อยก็ระยะหนึ่งถูกไหมอย่างน้อยมันก็จะเป็นขาลงได้ถึงไส้เนี้ย แต่ไม่ถึงรับนี้เห็นไหมครับเราดูเราดูจากพฤติกรรมพวกนี้เพื่อที่จะในใช้ในการปรับประกอบ เพราะอะไรครับรับนี้คือรับ รับสุดท้ายที่เป็นมันไม่ใช่รับสุดท้ายนะครับแต่มันเป็นรับสำคัญอีกรับหนึ่งที่ ถ้ากราฟมันจะไม่เปลี่ยนเทรนแบบเทรนใหญ่แบบ แบบลงยาวๆใช่ไหม มันจะกดตัวลงมาได้ถึงไส้นี้แต่ไม่ถึงรับนี้ ถูกไหม แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันไกลไปอ่ะคุณมองตรงนี้ก่อนก็ได้ไส้ตรงนี้ไส้ตรงนี้ก่อนก็ได้เห็นไหมซึ่งถ้าถ้าใช้ไส้ตรงเนี้ยในการออกอ่าถ้าใช้ไส้ตรงเนี้ยในการที่เราจะเล่นว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาถึงไส้นี้ไส้นี้ แล้วก็ดูว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทุบลงมาอีกประมาณหมื่นจุดถ้ามันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วเรา sell ลงมาแล้วเราทนได้รอให้มันกดตัวลงมาถึงหมื่นจุดเนี้ยได้เนี่ยตรงเนี้ยได้ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บกำไรหมื่นจุดได้ ถูกไหมแต่เราแต่มันคือการคาดการณ์ถ้ามันยกตัวขึ้นไม่ชนต้านไม่รอ sell เพิ่มเรา sell ไม่ผิด แต่ถ้าเกิดว่าเรา sell แล้วสุดท้ายมันไปชนเราคิดว่าเราต้อง cut ไหมก็มีสิทธิ์ที่จะต้อง cut เพราะอะไรครับเพราะมันมีสิทธิ์ที่จะทำ high ใหม่อีกรอบก็ได้ หรือมันอาจจะทำ high แต่ไม่ทะลุต้านที่เป็น all time high ก็ได้เนี่ยอาจจะมีการยกตัวขึ้นชนเสร็จชนแล้วล่อ sell ใช่ไหม แล้วเบรกขึ้นไปแต่ไม่ทะลุไม่ทะลุไส้ all time high สุดท้ายดึงไส้กลับกดตัวลงใหม่ๆก็ได้เห็นไหมคือล่อ sell รอบนึงก่อนแล้วก็ลากให้ชน sell ปิดก่อน cut ก่อน จากนั้นค่อยกดตัวลงมาใหม่ก็ได้เพราะเวลาเราดูเราดูตาม price action เราดูตามการวิ่งของกราฟเราดูตามการชนต้าน ถูกไหมเวลามันชนรับชนต้านเรารู้ไว้เลยว่าชนต้านมันล่อ sell ถ้ายิ่งชนซ้ำๆแปลว่ามันล่อ sell มาก ถูกไหมพร้อมที่จะเบรกไปไกล แต่ถ้ามันชนต้านไปรอบนึงแล้วล่อ sell มาแค่ครั้งเดียวแล้วมันเบรกไปแล้วสุดท้ายมันดึงไส้กลับมาแปลว่ามันล่อ sell เพื่อที่จะไปเคลียร์แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันจะกดตัวลงต่อถูกไหมแล้วมันไม่ได้แค่ล่อ sell เพื่อที่จะไปเคลียร์มันล่อ sell อ่ะมันยอมล่อ sell เพื่อที่จะยกไปเคลียร์แปลว่าคนที่ถือ sell จากข้างล่างเยอะพอสมควร มันก็เลยต้องการที่จะยกตัวขึ้นไปเคลียร์เพื่อให้คนที่ sell ข้างล่างปิดให้หมด ถูกไหมแล้วมันก็ค่อยกดตัวลงมาใหม่ก็มันก็ยังไม่ผิด เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเราถึงดูการชนรับชนต้านสำเร็จไหมด้วยเป็นหลัก ถ้ามันชนไม่สำเร็จอ่ะแล้วเราไป buy ถ้าสมมติว่ามันกดตัวลงมา แล้วเรา buy สุดท้ายมันชนเอ่อ สุดท้ายมันชนไม่สำเร็จใช่ไหมถ้าเปิดแท่งใหม่มาเรา follow sell ไปเลยอ่ะอันตรายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเวลาจะดูอะไรอ่ะดูตามหน้า price action ดีกว่า แต่ถามว่า อย่างเงี้ยถึงมันจะชนไม่สำเร็จ แต่ถ้ามันมีการยกตัวขึ้นเคลียร์มันไม่ชนต้านผมก็กล้าที่จะ sell เพราะอะไรครับ มันสร้างแนวต้านทิ้งไว้แล้ว ถ้ามันไม่ได้ต้องการที่จะเบรกไปไกลๆเลยอ่ะมันก็แค่ยกตัวขึ้นไม่ชนต้านเดี๋ยวมันก็ลงต่อเนาะ ก็ถือว่าใน time frame week มีการ สร้างเนื้อเทียนสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์อาทิตย์นี้เออาทิตย์เออาทิตย์ก่อนมีการสร้างเนื้อเทียนสำเร็จ อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ที่ผ่านมาก็มีการสร้าง price action กลับตัวสำเร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ชนรับทิ้งไว้แล้วล่อ buy ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ที่จะลงมาใหม่ แต่ถ้าลงมาแล้วในอาทิตย์หน้าแล้วมีการปิดต่ำกว่าแนวรับได้ ยิ่งถ้ากดตัวลงมาชนแนวรับนี้แล้วปิดต่ำกว่าแนวรับได้ ก็ยิ่งชัดเจนว่าเดี๋ยวมันจะลงต่อ แต่แค่จะลงถึงไหนเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับสำหรับ week ก็ประมาณนี้เนาะก็ อาจจะยาวไปนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูใน time frame day กันฮะ time frame day นะครับอ่า week ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จแต่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหม ไอ้ week ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จแต่ยังไม่สมบูรณ์แต่ day ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ เห็นไหม ชนรับมาแล้วหนึ่งรับสำเร็จสองรับสำเร็จเห็นไหมแท่งแท่งแรกอ่ะชนรับมานะ เห็นไหมชนรับมา แล้วก็ล่อ buy แล้วก็ลากล่อ buy ตรงเนี้ยได้มีการชนรับล่อ buy ใช่ไหมแล้วก็ลาก buy ให้ cut สุดท้ายชนรับมันล่อ buy อีกแต่ดึงไส้กลับ อ่า แปลว่าตรงเนี้ยมันล่อ buy ทิ้งไว้แล้วหนึ่งรอบ ดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง sell ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วเปิดแท่งใหม่เมื่อวานมีการยกตัวขึ้นไม่ชนต้าน ถ้าตรงนี้คุณ sell คุณผิดไหมไม่ผิด ไม่ติดอะไรด้วย แต่แค่ที่ผมบอกอยู่เสมอคือถ้ามันสร้างแนวต้านแล้วมันยกตัวขึ้นเคลียร์ไม่ชนต้านเรา sell ไม่ผิด แต่ถ้าชนแล้วเราก็ต้องพิจารณาว่าเราจะ cut หรือแก้ปัญหา ถูกไหม อ่า ถ้าตอนที่มันยกตัวขึ้นไม่ชนต้านคุณ sell ไม่ผิด เห็นไหม เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ มันยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell เห็นไหมมันดึงไส้กลับเคลียร์ volume ฝั่ง sell เพราะมันมีคนที่ sell breakout ด้วยถูกไหม แล้วทีเนี้ยพอคน sell cut แล้วทำไมคน sell ถึง cut เพราะว่ามันยกตัวขึ้นในแท่งใหม่เนี่ย เห็นไหมในแท่งใหม่เนี่ยมีการยกตัวขึ้นซ้ำซึ่งพอมันยกตัวขึ้นซ้ำอย่างเงี้ยคนที่ sell ข้างล่างติด sell ข้างล่างกลัวแล้วว่ากราฟจะเบรกพอกลัวว่ากราฟจะเบรกเกิดอะไรขึ้นเขา cut ไม้ทิ้งทั้งหมดเลย เห็นไหมเห็นไหมการที่ใช้อารมณ์ในการเทรดอ่ะมัน มันใช้อารมณ์ตั้งแต่การเข้าออเดอร์แล้วใช่ไหมพอจะ cut ยังต้องใช้อารมณ์เลยเพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะถือ ถูกไหม หรือบางทีเขากล้าที่จะถือเขาก็ถือจนไม่แก้ปัญหาอะไรเลยแล้วปล่อยจนพอร์ตล้างก็มี แต่เห็นไหมครับ เห็นไหมยกตัวขึ้นกดดันฝั่ง sell ให้ cut เห็นไหมแต่ยังไม่ชนต้านไม่ได้ล่อ sell เพิ่มนี่ พอไม่ชนต้านไม่ล่อ sell เพิ่มสุดท้ายดึงไส้กลับกดตัวลงมาใหม่ แล้วตอนตอนตอนที่มันยอมดึงไส้กลับกดตัวลงมาเนี่ยแปลว่าข้างล่างอ่ะคนที่ถือ sell ข้างล่างถูกกดดันแล้ว cut ไปแล้วส่วนหนึ่งด้วยแล้วส่วนใหญ่ด้วย ถูกไหมมันไม่จำเป็นต้อง cut หมดนะแต่แค่คนส่วนหนึ่งที่ cut ถูกไหมแล้วสภาพคล่องกลับเข้าสู่ตลาดไปปุ๊บ กราฟมันก็ลงมาได้ใหม่ถูกไหมเพราะ cut ไปแล้วแล้วก็จะมานั่งเสียดายที่หลังด้วยเพราะว่ามันใช้อารมณ์ตั้งแต่ที่เริ่ม แล้วพอจบมันก็ยังใช้อารมณ์อีกถูกไหมปิดไม้ยังต้องใช้อารมณ์ในการปิดไม้เพราะฉะนั้น สุดท้าย ไม้ก็จะมีแต่ไม้เสียถูกไหมมันไม่มีไม้ดีเหลือเลย ถูกไหมครับแล้วพอคนที่ถือ sell cut ปุ๊บกราฟมันทำไงครับกดตัวลงมา ล่อ buy อีกรอบชนรับอีกรอบแล้วก็ลากคน buy แล้ว buy เนี่ยแล้วแนวรับเนี่ยที่เคยล่อ buy ทิ้งไว้แล้วเนี่ยเห็นไหม ก่อนที่จะดึงไส้กลับสุดท้ายกลับมาเก็บหมดถ้าใครที่ไม่เก็บกำไร เห็นไหม คนที่ buy อ่ะคนที่ buy ที่ sell อ่ะถ้า buy sell โดยที่ไม่รู้จุดที่จะเก็บกำไรสุดท้ายก็จะโดนกลับมาเก็บแล้วเห็นไหมครับ มันล่อ buy ทิ้งไว้แล้วใครยกตัวขึ้นไปตอนที่มันยกตัวขึ้นไปไม่ปิดเก็บกำไรกะว่าจะถือยาวๆสุดท้ายมันกลับมาเก็บแล้วเก็บไกลกว่าเดิมด้วยเพราะว่ามันกดตัวลงมาชนรับล่อ buy อีกรอบหนึ่งแล้วลากมาถึงรับถัดไปเลย เห็นไหมที่เป็นรับ day และรับ week แล้วล่อ buy ไว้ที่รับ day และรับ week นี้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุด sideway ใช่ไหมจุด sideway เก่า ซึ่งจุด sideway เก่าเนี่ยถือว่าเป็นรับสำคัญไหมครับรับสำคัญเพราะฉะนั้นตอนนี้ล่อ buy ทิ้งไว้แล้ว อาทิตย์หน้าก็มีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell อีกรอบแล้วก็ทุบตัวลงใหม่ก็ได้ถูกไหมเพราะเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยเรารู้ไว้เลยว่าเนี่ยมันล่อ buy เพิ่มแล้ว มันล่อ buy เพิ่มแล้วมันมีสิทธิ์ทำอะไรอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell แล้วก็ทุบ แต่ถ้ามันต้องการที่จะแค่เคลียร์ buy เพื่อที่จะกลับขึ้นไปใหม่มันจะทำไงมันจะไม่ยกตัวขึ้นเคลียร์มันจะทุบเลย เห็นไหมเราดูพฤติกรรมตามนี้ก็คือมันจะทุบเคลียร์ volume ฝั่ง buy เลยแต่ถ้ามันต้องการที่จะทุบเรื่อยๆนะ ถ้ามันต้องการที่จะทุบเรื่อยๆนะก็คือมันจะก็จะยกตัวขึ้นเคลียร์ก่อนแล้วก็ทุบ อาจจะทำไส้แค่เล็กน้อยก็ได้ไม่จำเป็นต้องทำไส้เคลียร์ถึงไส้นี้ก็ได้แล้วมันก็ทุบถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันต้องการที่จะกลับขึ้นไปล่ะมันต้องการที่จะสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy ใน A ของ day ที่ตรงนี้เลยล่ะมันก็จะต้องมีการกดตัวลงทุบก่อนใช่ไหม ล่อ buy อีกรอบนึงแล้วก็ลากคน buy ให้เสียหายก่อนแล้วจากนั้นค่อยดึงไส้กลับยกตัวขึ้นสร้าง price action กลับตัวฝั่ง buy แล้วมาชนต้าน แล้วก็เป็นการปรับฐานราคาของ day ในตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับเวลาเราเล่นเราดูตามหน้า price action นะครับอย่าบูมบามอย่าใจร้อน เห็นไหมอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นอ่ะถ้ามันยกตัวขึ้น ถึงไส้ไม่ถึงต้านอ่ะต้านอาจจะไกลไปอ่ะถึงไส้นี้แล้วเรา sell ถ้ามันไม่ทะลุไปอีกก็ไม่ติดอะไร แต่ถ้าเกิดคุณจะรอ sell ที่ดีก็ต้องรอที่ไส้เนี้ยหรือไส้เนี้ยเป็นอย่างต่ำซึ่งมันก็ไกลไปใช่ไหมมีสิทธิ์ที่จะไม่ถึง เพราะฉะนั้นคุณก็ใช้ไส้เนี้ยในการออกออเดอร์ก็ได้ แต่แค่รู้ว่าถ้ามันทะลุไส้ไปเนี่ยแล้วไปหาไส้ถัดไปแล้วถ้ามันมีการย่อเด้งนะ ใช้ไม้ในไส้ถัดไปเพื่อแก้ไม้ซะแล้วก็ดูก่อนว่ามันจะทำยังไง อันนี้คือบอกล่วงหน้าไว้เลยเนาะนะครับ ก็คือ day อ่ะมองอีกอย่างหนึ่งก็คือพอมันสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ถูกไหมมองว่าสักวันหนึ่ง day ก็จะต้องกลับขึ้นไปใหม่อีกรอบเพราะอะไรครับมันสร้าง price action กลับตัวไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นมันเป็นการสร้างเทรนระยะสั้นถูกไหมก็คือเป็นการกดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy นี่แหละเวลามันสร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันแค่กดตัวลงมาเคลียร์ volume ฝั่ง buy มันอาจจะกดตัวลงลงมาได้อีกเพราะอะไรครับ week เคลียร์แล้วใช่ไหม week เคลียร์แล้วนะผมให้ดู week เคลียร์แล้วนะอ่าผมดูไปถึง month เลย มันยังเคลียร์ไม่ถึงไส้เพราะฉะนั้นมันยังมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมอ่าแล้วถ้ามันกดตัวลงมาเคลียร์ถึงไส้นี้ก็แปลว่าอีกประมาณ ไม่ถึงหมื่นจุดแต่ก็เกือบหมื่นจุด เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นเราถึงต้องดูหลาย time frame เพราะเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันยังไม่ได้เคลียร์แล้วมันกำลังที่จะเคลียร์แต่มันจะเคลียร์ถึงไส้ไหมไม่รู้มันอาจจะเคลียร์ถึงแค่นี้แล้วสุดท้ายดึงไส้กลับยกตัวขึ้นไปใหม่ก็ได้ถูกไหมแต่ week ได้สร้างจุดกลับตัวไว้แล้ว มันยังไม่ถือว่าสร้างจุดกลับตัวเพราะอะไรครับ มันยังไม่ได้จบแท่งถ้าจบแท่งแล้วตรงนี้ถึงจะกลายเป็นแนวต้านมันใหม่แต่ถ้ามันยังไม่จบแท่งนี่ไม่ใช่จุดกลับตัวนะครับเนาะแต่ week กับจุดกลับตัวสร้างแล้วก็คือแนวต้านสำคัญสร้างแล้วใช่ไหมอ่าแล้ว day day มันก็สร้างแนวต้านสำคัญทิ้งไว้แล้วก่อนที่จะทุบถูกไหมแล้วแนวต้านนั้นก็ถูกเอ่อยกตัวขึ้นไปเคลียร์แต่ไม่ถึงต้านไม่ชนต้านไม่ล่อ sell เพิ่มแล้วก็ค่อยทุบลงมาทีนี้อาทิตย์หน้าเราก็ต้องมารอดูว่ามันเล่นยังไงได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็จะมาช่วยในการวิเคราะห์หาจุดออกออเดอร์ที่ดีไปด้วยกันนะครับเพื่อที่จะได้ไม้ที่คุณภาพเพราะว่ามันทุบอย่างเงี้ยเล่นยากนิดนึงแล้วก็เข้าใจว่าหลายคนอาจจะโดนไปหลายไม้แล้วแล้วก็อาจจะยังติดไม้อยู่หรือไม่ก็ cut ไปหลายหลาย cut ไปสัดส่วนหนึ่งของพอร์ตไปแล้วใช่ไหมครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์เยอะพอสมควรเนาะบางคนอาจจะ cut ไปแล้วบางคนก็อาจจะยังติดไม้อยู่โดนลากอยู่อันนี้เข้าใจครับเพราะว่ามันเล่นยากเวลามันทุบแบบเนี้ยแล้วอันนี้มันทุบมาแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าจุดถูกไหมซึ่งมันเยอะเพราะว่าตอนที่มันทุบจาก high มา low ตรงเนี้ยทุบมาโดยเฉลี่ย หนึ่งพัน หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดเลยนะซึ่งมันเยอะผมก็เข้าใจแล้วมันก็เล่นยากในสถานการณ์แบบนี้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่คนทั่วไปเขาไม่ได้คาดคิดใช่ไหมครับเพราะว่าเขาดู time frame ใหญ่ไม่เป็นเขาก็จะดูไม่ออกว่าเวลามันเคลียร์มันจะเคลียร์ได้ถึงไหนแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมเคยบอกแล้วว่ามันมีสิทธิ์ที่จะเคลียร์หลักหมื่นจุดเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับแล้วผมเพิ่งพูดไปไม่กี่คลิปที่แล้วด้วยว่าหมื่นจุดมีได้เห็นแน่นอนที่มันจะทุบแล้วเห็นไหมครับมันทุบลงมามากกว่าหมื่นจุดอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน จุดด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาเล่นอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราดูออกทุก time frame เราจะดูเลยว่าหมื่นจุดอ่ะมันมีสิทธิ์วิ่ง เพราะฉะนั้นตรงไหนที่มันมีสิทธิ์ที่จะกดตัวลงไปหมื่นจุด เรารู้เลยว่าถ้าเราจะออกออเดอร์เราต้องเผื่อไว้เยอะๆ ถูกไหมเราต้องเอาออเดอร์ให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เห็นไหมครับ บางคนอาจจะบอกว่าหมื่นจุดเป็นไปไม่ได้บ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ ถ้าคุณดูถ้าคุณดูกราฟเป็นแล้วดูหลาย time frame เป็นคุณจะรู้เลยว่าหมื่นจุดไม่ใช่ปัญหาเลย ยิ่งถ้ามันมีจุดที่มันยังไม่ได้เคลียร์หรือยิ่งถ้ามันมีจุดที่มันไม่ได้ทำไส้ทิ้งไว้ นั่นแหละเป็นจุดที่ถ้ามันวิ่งไปเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะไป แล้วซึ่งถ้ามันไกลจากราคาปัจจุบันเป็นหมื่นจุด ก็แปลว่ากราฟมีสิทธิ์ที่จะทุบหมื่นจุดเมื่อไหร่ก็ได้ เห็นไหมครับ เราต้องพยายามดูให้ออกในจุดจุดนี้ด้วยว่าเนี่ยถ้ามันมีตรงไหนที่มันไม่ได้เคลียร์มันไม่ได้ทำไส้ทิ้งไว้ รู้ไว้เลยว่ามันมีสิทธิ์ที่จะทิ้งลงหมื่นจุดเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วซึ่งมันทำวันนี้ มันทำตั้งแต่วันก่อนวันพฤหัสถูกไหมกดตัวลงอย่างหนักเคลียร์ volume ฝั่ง buy อย่างหนัก แล้วเสร็จปุ๊บพอมีคนเริ่ม follow sell มันลากขึ้นไป ให้คน follow sell ถูกกดดันแล้ว cut อีกทีหนึ่งพอคน cut เสร็จปุ๊บกดตัวลงมาใหม่ ถูกไหมเห็นไหมครับกราฟมันทำแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วทั้งคนกำไรอ่ะ คนที่ถือกำไรแล้วไม่ยอมปิดอ่ะ เนื่องจากดู price action ไม่เป็นอ่ะ ถ้าสมมติว่าเขาฟลุกได้กำไรจากการที่มันกดตัวลงมาชนรับอ่ะ แล้วมันล่อ buy อ่ะ แล้วสุดท้ายพอเขาได้กำไรแล้วเขาไม่ปิด สุดท้ายเขาก็ต้องมาโดนเก็บ แล้วกราฟมันก็เก็บไกลกว่าเดิมถูกไหมเนี่ยเมื่อวานล่อ buy ที่ที่แนวรับนี้ ถ้ายกตัวขึ้นเขาปิดแล้วไปรอด ถูกไหมแต่พอมันกดตัวลงมาอีกรอบนึง ถ้าเขาไม่ได้ปิดไว้เนี่ยโดนเขาก็โดนลากหนักกว่าเดิม กลับมาที่ไม้ของเขาไม่พอโดนลากหนักกว่าเดิม ถูกไหมแล้วตอนเนี้ยคนเหล่านั้นก็จะถูกล่อ buy เพิ่มแล้ว แล้วไม่รู้ว่าถูกล่อ buy เนี่ยพอมันยกตัวขึ้นไปยอมปิดไหม ถ้าไม่ยอมปิดอีกถ้าอาทิตย์หน้าเปิดเปิดแท่งใหม่มายกตัวขึ้นทำไส้แล้วทุบต่อล่ะ เห็นไหมครับ เพราะนี่คือแนวรับที่มันเป็นโซน sideway เก่า ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญที่พอสมควร แล้วแข็งแรงพอสมควร ซึ่งถ้ามันชนล่อ buy แล้วเนี่ย คน buy เยอะ แล้วพอคน buy เยอะกราฟมันจะต้องกลับไปเก็บอีกรอบหนึ่งถูกไหม มันแล้วมันมีอย่างหนึ่งคือคน buy เยอะกับคนที่ follow sell เยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วถ้าคนมีมันมีคน follow sell เยอะพอสมควร อาทิตย์หน้าก็อาจจะต้องยกตัวขึ้นเคลียร์เยอะหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยทุบมาใหม่ก็ได้ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูกราฟเราพยายามดูออกให้ได้หลาย time frame เราจะเห็นเลยว่าตรงไหนที่มันมีสิทธิ์ที่จะไปเนาะ อย่างหลักหมื่นจุดเนี่ยผมเคยบอกไว้แล้วว่ามันทุบได้แน่นอนเพราะมันมีไส้ที่มันไม่ได้เคลียร์เดี๋ยวมันจะต้องกดตัวลงมาเคลียร์แล้วมันเคลียร์จริง ทั้งที่ว่าผมคาดไว้แล้วทำนายไว้แล้วมันจะต้องมีสิทธิ์ที่จะลงมาเคลียร์แต่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ข้อข้อเสียของกราฟคือข้อเสียของเราคือเราไม่รู้ว่ากราฟมันจะทุบเมื่อไหร่แต่มันจะทุบแน่ๆถูกไหมแล้วยิ่งถ้ามันไปไกลแปลว่าระยะที่มันจะทุบก็มากขึ้น ตอนแรกที่ผมตีไว้คือหมื่นจุด แต่เนื่องจากว่ามันไปทำ all time high สูงขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยทุบได้มากกว่าหมื่นจุดถูกไหมใช่ไหมครับ ตอนแรกที่ผมคาดไว้คือหมื่นจุด ถ้าดูใน time frame week แต่พอมันยกตัวขึ้นทำระยะ all time high สูงขึ้นไปเนี่ย จากการที่มันจะทุบเป็นหมื่นจุด มันก็ทุบมากทุบได้มากขึ้น เพราะว่าระยะมันไกลขึ้นถูกไหมครับ ตอนนี้จาก all time high ถ้ามันจะกดตัวลงมาถึงไส้เนี้ยนี่คือสองหมื่นจุดเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้น เวลาดูเราถึงต้องพยายามดูใน time frame ใหญ่ ประกอบด้วยแต่เราไม่ได้ใช้ time frame ใหญ่ในการออกออเดอร์แต่เราใช้ time frame ใหญ่ในการประกอบการตัดสินใจ ถูกไหมว่าเราจะไม่เราจะไม่เสียเปรียบให้กับตลาดแบบไม่มีเหตุไม่มีเหตุผลแล้วไม่มีปี่มีขลุ่ยเนาะ นะครับ time frame เอช โฟร์ ก็อ่าอย่าง day สร้างจุดกลับตัวไม่สำเร็จแต่สมบูรณ์ time frame เอช โฟร์ ได้มีการสร้าง price action กลับตัวฝั่ง sell ก็คือ พี เอ sell พี เอ กลับตัวฝั่ง sell สำเร็จและสมบูรณ์และสมบูรณ์ตั้งแต่ที่มันกดตัวลงมาชนรับเนี่ย เสร็จแล้วแล้วแต่ที่ผมบอกคือมันมีสิทธิ์ที่จะสร้าง price action กลับตัวตรงนี้แล้วยกตัวขึ้นไปชนต้าน แต่เนื่องจากที่มันยกตัวขึ้นไปชนต้านแล้วชนไม่สำเร็จ มันต้องการที่จะลงต่อสุดท้ายมันดึงไส้กลับกดตัวลงมา แล้วผมก็บอกไว้อยู่ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะถ้ามันยกตัวขึ้นไปเคลียร์อีกรอบแล้วไม่ชนต้าน day เรา sell ได้แล้วตอนที่มันยกตัวขึ้นไปเคลียร์มีใคร sell ไหม ถ้ามีก็ยินดีด้วยเห็นไหมมันยกตัวขึ้นไปเคลียร์มันไม่ยอมชนต้าน เห็นไหม ที่ผมบอกไว้เลยเห็นไหมถ้ามันมีการยกตัวขึ้นไปเคลียร์อีกรอบแต่ไม่ชนต้าน day sell ได้เห็นไหมครับตรงเนี้ยแท่งเนี้ยกดยกตัวขึ้นไปชนต้าน day ไอ้เกือบชนต้าน day แต่ไม่ชน ถูกไหมพอมันไม่ชนปุ๊บเรา sell เราไม่ผิด เห็นไหมครับสุดท้ายกดตัวลงมาคุณไม่จำเป็นต้องมาได้หมื่นกำไรหมื่นจุดด้วยซ้ำแค่ตอนที่มันดึงไส้กลับหมดแท่งแล้วคุณปิดอันเนี้ยคุณก็ได้กำไรมามากพอสมควรแล้วซึ่งมันก็สมเหตุสมผลแล้วที่ถ้าคุณจะได้ เพราะว่าถ้าคุณ คิดตามผมวิเคราะห์ตามผมแล้วคุณมองเห็นภาพคุณก็จะรู้ว่าตรงนี้ sell ได้ตอนที่มันยกตัวขึ้นคุณก็ sell แค่ดึงไส้กลับกดตัวลงมาคุณก็ buy ได้หรือคุณก็ปิดเก็บกำไรได้แล้ว แล้วถ้ามันหยุดแล้วตอนที่มันหยุดกดตัวลงมาชนรับเนี่ยแล้วชนสำเร็จถูกไหมใน time frame เอช โฟร์ พอมันเปิดแท่งใหม่มาจะยกตัวขึ้น จะยกตัวขึ้น อ่าให้คุณ sell อีก คุณก็ sell ได้แต่แค่แท่งเนี้ยมันไม่ได้มีการยกตัวขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณก็แค่ไม่ได้ sell ถูกไหม ซึ่งใน time frame เอช โฟร์ นะสำหรับอาทิตย์หน้ามันมีสิทธิ์ที่จะยกตัวขึ้นชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านนี้ต้าน เอช โฟร์ แล้วคุณก็ sell ที่ไส้นี้ก็ได้เพราะไส้นี้ยังไม่ได้เคลียร์ ถูกไหมแต่ถ้ามันจะสร้าง price action กลับตัวนะถ้ามันมีการยกตัวขึ้นชนต้านแล้วชนสำเร็จอันนี้เราต้องมองใหม่แต่ถ้ามันมีการยกตัวขึ้นชนต้านเสร็จปุ๊บทำ high ผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงอีกต้านนี้แล้วคุณ sell ที่ไส้นี้ถ้าสุดท้ายแล้วมันดึงไส้กลับคุณรู้ไว้เลยเดี๋ยวกราฟมันจะลงต่อ ถูกไหมเพราะมันชนรับเนี่ยสำเร็จแล้วถูกไหมครับแล้วมันก็ชนมาหลายรับแล้วที่เป็นรับเก่าๆเนี่ยเห็นไหมชนรับมาสำเร็จต้องหลายรับแล้วแปลว่ามันยังมีสิทธิ์ที่จะลงต่อ แล้วยิ่งมันล่อ buy มาเพิ่มแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะลงแต่แค่ถ้าเราจะ sell เราก็ต้องรอให้มันมีการยกตัวขึ้นไม่ถึงต้านชนต้านผ่านไส้ทำ high แต่ไม่ถึงต้านแล้วเราค่อย sell และถ้าเราจะ buy ก็ให้มันมีการกดตัวลงมา ถูกไหมชนรับผ่านไส้ทำ low แต่ไม่ถึงอีกรับแล้วเรา buy ไอ้นี่ไม่ผิด สุดสุดท้ายอ่ะถ้าเรา buy จากวิธีที่ถูก sell จากวิธีที่ถูกเราจะแก้ไม้ได้เสมอเราจะไม่เราจะไม่โดนลากหนักถูกไหมครับอย่างเมื่อวานอะใครที่ไล่ buy มาจากข้างบนตอนอย่างวันก่อนใครที่ไล่ buy จากข้างบนสุดท้ายก็แก้ไม้ได้แล้วก็มีไม้กำไรให้ไปเก็บด้วย ถูกไหมเพราะถ้าคุณ buy มาถูกวิธีคุณมีสิทธิ์ที่จะแก้ไม้ได้เสมอ แต่กราฟมันไม่ได้ยกตัวขึ้นไปให้ให้คุณแก้ได้ทุกไม้เสมอเพราะฉะนั้นไม้ที่ buy ไม้ที่ sell ควรที่จะเป็นไม้ที่เลือกไว้ดีๆแล้วคัดดีๆก่อนที่จะ buy ที่จะ sell เนาะ นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้ คลิปนี้อาจจะยาวไปนิดนึง ซึ่งมันเป็นวันวันเสาร์ซึ่งปิดปิดแท่ง ผมก็เลยอยากจะวิเคราะห์ให้มันละเอียดอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาหาจุดออกออเดอร์แล้วแก้ปัญหากันไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้และสำหรับวันนี้ผมก็มีเรื่องมาฝากเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์แล้วฝากให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ